สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้คณิตศาสตร์เรื่องการแยกตัวประกอบนะคะ โดยจะเน้นที่การเรียนรู้ความหมายและวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับการแยกตัวประกอบนะคะ ก็เป็นการเขียนจำนวนนับนั้นในรูปผลคูณนะคะ ของตัวประกอบเฉพาะ หรือพูดง่ายๆว่าเป็นการเขียนอยู่ในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะ โดยในการเขียนผลคูณนั้นนะคะ ตัวประกอบเฉพาะทุกตัวที่คูณกันจะต้องมีค่าเท่ากับจำนวนนับที่โจทย์กำหนดให้นะคะทำยังไงเราลองมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งจงแยกตัวประกอบของสี่นะคะ เราเริ่มต้นด้วยการเขียนสี่อยู่ในรูปผลคูณนะคะ ว่าอะไรคูณกันได้สี่บ้างนะคะ ตัวที่คูณกันได้สี่ก็คือสองคูณสองจากนั้นเราก็มาดูว่าสองคูณสองได้สี่แล้วสองตัวแรกเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังนะคะสองตัวแรกจำนวนเฉพาะที่เราจำได้มีอะไรบ้างคะสองสามห้าเจ็ดสิบเอ็ดไปเรื่อยๆนักเรียนจะเห็นว่าสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วสองตัวนี้ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเป็นการเขียนในรูปผลคูณแล้วและมีค่าเท่ากับสี่ดังนั้นการแยกตัวประกอบของสี่ก็คือสองคูณสองค่ะอ่ะลองมาดูตัวอย่างที่สองกันต่อนะคะตัวเลขเพิ่มขึ้นจากสี่เป็นยี่สิบแต่วิธีการเหมือนเดิมค่ะจงแยกตัวประกอบของยี่สิบเราก็มาเริ่มต้นว่ายี่สิบนั้นได้จากเลขอะไรคูณกันนะคะตอนแรกเราไม่ต้องไปคิดถึงจำนวนเฉพาะเราแยกตัวที่คูณกันให้ได้ยี่สิบก่อนสี่คูณห้าเป็นยี่สิบนะคะแล้วก็มาดูตัวแรกสี่เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังสี่เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว หรือยังคะ ยัง เราก็มาแตกต่อสี่ได้จากอะไรคูณกันสี่เกิดจากสองคูณ สองเป็นสี่ ห้าเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ ถ้าเป็นแล้วเราก็เขียนไว้เหมือนเดิม นะคะ ดังนั้นยี่สิบก็จะเขียนแยกตัวประกอบคือสองคูณสองคูณห้านะคะ ผลรวมเป็นยี่สิบพอดี ถามว่าถ้าไม่เริ่มด้วยสี่คูณห้าได้ไหมนะคะ ได้ค่ะ บางคนบอกว่าครูคะหนูจะเริ่มที่ ยี่สิบเท่ากับ สิบคูณสองได้ไหมคะ ได้ค่ะ แล้วเราก็มาดูว่าสิบเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ถ้ายังไม่เป็นหนูก็แตกต่อสิบ ได้จากห้าคูณ สอง นะคะ ต่อไปสองที่เราแยกไว้แล้วเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ เป็นแล้วก็เขียนต่อมานะคะ ไม่ว่าหนูจะเริ่มจากสี่คูณห้าหรือเริ่มจากสิบคูณสอง นะคะผลของการแยกตัวประกอบก็จะมีเลขสองอยู่สองตัวและเลขห้าอยู่หนึ่งตัวเหมือนกันนะคะ โดยเราสามารถเขียนแบบ ตัวสีแดงก็ได้ตัวสีน้ำเงินก็ได้หรือจะเป็นสองคูณห้าคูณสองก็ได้เพราะการคูณ นะคะ เราสามารถสลับที่กันได้ผลคูณก็ยังคงเป็นยี่สิบเหมือนเดิมนะคะดังนั้นคำตอบของการแยกตัวประกอบจึงเป็น สองคูณสองคูณห้า หรือใครจะเขียนสองคูณห้าคูณสองหรือห้าคูณสองคูณสองก็ถูกทั้งสามคำตอบค่ะ อ่าลองมาดูตัวอย่างที่สามนะคะตัวเลขเยอะขึ้นจงแยกตัวประกอบของหนึ่งร้อยนะคะ วิธีการก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แยกหนึ่งร้อยเป็นตัว จำนวนสองจำนวนคูณกันนะคะ ง่ายที่สุดก็คือสิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยนะคะจากนั้นสิบตัวแรกมาดูว่าใช่จำนวนเฉพาะหรือยัง ยังไม่ใช่นะคะเราก็แยกต่อ อะไรคูณกันได้สิบคะ ห้าคูณ สองหรือสองคูณห้าก็ได้ สิบตัวที่สองก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราก็แยกต่อเป็นห้าคูณสอง นะคะดังนั้น การแยกตัวประกอบของหนึ่งร้อยก็จะเป็นห้าคูณสองคูณห้าคูณสองเพราะทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ คำตอบเราก็จะเป็นห้าคูณสองคูณห้าคูณสองหรือใครจะเขียนสลับ มีสองสองตัวมีห้าสองตัวสลับไปตรงไหนก็ได้ในคำตอบก็ถูกเช่นกัน นะคะ พอจะเริ่มเข้าใจการแยกตัวประกอบขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ข้อที่หนึ่งข้อใดคือการแยกตัวประกอบของแปดนะคะ กอไก่หนึ่งคูณแปดได้แปดไหมคะได้ แต่หนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะดังนั้นไม่ได้อยู่ในรูปของการเขียนแบบแยกตัวประกอบ ข้อหนึ่งจึงไม่ใช่คำตอบนะคะ ข้อสอง หนึ่งคูณสี่คูณสอง หนึ่งคูณสี่ได้สี่สี่คูณสองได้แปด แต่หนึ่งและสี่นี้ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ จึงไม่ใช่การแยกตัวประกอบที่ถูกต้องของแปด นะคะ คอควายสี่คูณสองเป็นแปด แต่สี่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปงองูสองคูณสองคูณสอง เป็นจำนวนเฉพาะทั้งสามตัว แต่เราต้องมาดูว่าคำตอบของผลคูณจะได้แปดหรือไม่นะคะสองคูณสองเป็นสี่สี่คูณสองเป็น แปดพอดีนะคะดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ งองูค่ะ ต่อไปข้อที่สอง นะคะ ข้อใดคือการแยกตัวประกอบของสิบ กอไก่บอกห้าบวกห้าเป็นสิบใช่ไหมคะ เป็นแต่ใช่ผลคูณไหมคะ ไม่ใช่ ขอไข่ห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้าไม่ได้สิบแล้วขอไข่ก็ไม่ใช่การแยกตัวประกอบของสิบ สิบคูณหนึ่งเป็นสิบไหมคะ เป็นแต่หนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะและสิบก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ก็ไม่ใช่การแยกตัวประกอบ งองู ห้าคูณสองเป็นสิบและห้ากับสองเป็นจำนวนเฉพาะเป็นการเขียนสิบในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะคำตอบจึงเป็นข้อ งองูค่ะ ต่อไปข้อสามข้อใดคือการแยกตัวประกอบของสามสิบ กอไก่ สามบวกสิบได้สิบสามไม่ใช่สามสิบดังนั้นตัดทิ้งข้อที่หนึ่งเลยค่ะไม่ใช่การแยกตัวประกอบแน่นอน สามคูณสิบเป็นสามสิบ แต่สิบ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นะคะขอไข่จึงไม่ใช่คำตอบ คอควายห้าคูณหกเป็นสามสิบแต่หกไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ก็ไม่ใช่คำตอบ งองูห้าสองสามเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยแต่จะคูณกันได้สามสิบไหมเราลองมาเช็คกันดูค่ะ ห้าคูณสองเป็น สิบ สิบไปคูณกับสามเป็น สามสิบ ได้สามสิบและทุกตัวเป็น จำนวนเฉพาะคูณกันอยู่ งองูจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ข้อใดคือการแยกตัวประกอบของห้าสิบนะคะ ห้าบวกสิบเป็นสิบห้า ไม่ใช่ห้าสิบ จึงไม่ใช่คำตอบ ห้าคูณสิบเป็นห้าสิบแต่สิบไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ขอไข่ก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ยี่สิบห้าคูณสองเป็นห้าสิบเหมือนกันแต่ยี่สิบห้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นะคะคำตอบจึงไม่ใช่คอควาย งองูห้าสองห้าเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลย เราก็ต้องมาตรวจสอบดูว่าผลคูณเป็นห้าสิบไหม ห้าสองเป็นสิบสิบคูณห้าเป็น ห้าสิบ เป็นผลคูณที่ได้ห้าสิบและทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะงองูจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อสุดท้ายข้อใดไม่ใช่การแยกตัวประกอบของหกสิบนะคะ อ่ะหนูลองมาแยกตัวประกอบของหกสิบกันดู หกสิบเริ่มต้นสตาร์ท ที่เท่าไหร่ก็ได้ขึ้นอยู่กับเราถนัด อ่ะคุณครูมองแล้วหกกับสิบ ง่ายสุดก็คือหกคูณสิบเป็นหกสิบเลย ต่อไปเราก็มาดูว่าหกใช่จำนวนเฉพาะหรือยังคะ อ่ายังไม่ใช่นะคะเราก็ต้องแตกต่อว่าหกคือสามคูณสองนะคะ สิบก็ยังไม่ใช่ก็แตกต่อเป็น ห้าคูณสอง สามสองห้าสองเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วคำตอบจึงเป็นตัวนี้นะคะ นักเรียนก็ไปดูว่าข้อไหนบ้างที่มีสามหนึ่งตัวสองสองตัวและห้าหนึ่งตัวนะคะ สองสองตัวสามห้าคูณกันกอไก่ถูกต้อง สองสองตัว สาม หนึ่งตัวห้าหนึ่งตัวขอไข่ก็ถูกต้อง คอควายห้าหนึ่งตัวสามหนึ่งตัวสองสองตัวถูกต้อง งองู ไม่มีสามเลย และ อีกวิธีการหนึ่งนักเรียนต้องเช็คคำตอบด้วย สองสองเป็นสี่ห้าสองเป็น สิบสี่คูณสิบได้สี่สิบนะคะ คำตอบของผลคูณไม่ได้หกสิบ ข้ององูจึงไม่ใช่การแยกตัวประกอบของหกสิบที่ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากความรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากนักเรียนกดติดตามกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้คณิตศาสตร์ให้เพื่อนๆ ต่อนะคะสามารถติดตามสื่อดีๆนะคะ ความรู้คณิตศาสตร์ที่คุณครูจะเพิ่มให้เรื่อยๆได้ที่ช่องครูตู่ math นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ